เมื่อกี้ห้องอาบน้ำไม่ห้องเปลี่ยนชุดว้าว
Tewnew Channel
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราจะพาอันนิวนิวไปไหนไปไหนนะพี่เดียวเราจะไปไหนนะคะ เราจะไปดูห้องพักนักกีฬา ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราจะมีพี่พาไป มีไกด์พาไปเอานิวไปนะคะ เอ้ย
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะคะลูกค้าถ่ายตรงนี้รอได้
นี่ค่ะ มาดูห้องแถลงข่าวค่ะทุกคนอ่า ไปเลยค่ะ นี่ห้องแถลงข่าวค่ะ ครับ นี่ห้องแถลงข่าว นี้เราพาเพื่อนๆมาทัวร์ สนามกีฬาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เรามีพี่ พี่คนหนึ่งพามาค่ะเป็นไกด์ไปครับลูกไปพี่เรียกแล้วนี่ค่ะนี่อะไร อ๋อโค้ชกัปตันโค้ช นี่ค่ะ ไหนอ๋อรองเท้าพี่สุพนัทเหรอ โอ้
ที่อายุน้อยที่สุด
เหรอตอนไหนสิบหกปีเหรอ อ๋อนี่อายุสิบห้าปีนี่ไงข้างล่างเหรอ ไปพี่เขาเรียกแล้ว นี่ค่ะถุงมือศิวรักษ์ค่ะ โอ้
เอาถ่ายรูปก่อน
แชมเปี้ยนอ่ะถ่ายก่อนครับ
เร็วเร็วไปยืน
ถ่ายเร็ว แชมเปี้ยน ครับผมถ่ายวิดีโอด้วยนะ
มองกล้องด้วย ใกล้ๆกันเลยลูกยืนขยับเข้ามาน้องหน่อย
อย่ามาน้องค่ะ เดินได้ตรงกลาง โอ้ นี่ค่ะ อันนี้กองเชียร์เหรอลูก ใช่ไหมครับ
ไม่เปลี่ยนชุด
นี่ห้องเปลี่ยนชุดของนักกีฬาพี่ๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำห้องแต่งห้องห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวของพี่ๆนักกีฬาฟุตบอล
ผมมีอ่างอาบน้ำด้วย
เหรอ อ่านี่ค่ะ
มีอ่างแอร์
เราพามาดูรีวิวนะคะทุกคน ไปครับพาอนิวมาดู
ห้องแต่งตัวนักกีฬา
ไหนอ๋อนี่รูปสนาม สเตเดียมนี่ค่ะรูปสนามทุกคน ห้องเปลี่ยนชุดอันนี้ห้องเปลี่ยนชุด
นี่ไงพูดเลย
เมื่อกี้ห้องอาบน้ำไม่ห้องเปลี่ยนชุดว้าว นี่ค่ะ อันนี้อยากเสียงดัง นี่ห้องเปลี่ยนชุดค่ะ หืม
นี่คือห้องเปลี่ยนชุดของนักกีฬาเนี่ย
ออกซิเจน ห้องเปลี่ยนชุด อ้าว
เอาเรามีของเขาไปด้วยในตู้
อ๋อเป็นตู้ ตู้ใครตู้มันนี่ค่ะอันนี้เปิดตู้แล้วค่ะ เฮ้ยอย่าทำของพี่เฮ้ยของพี่เขา
เฮ้ย
ของใครน่ะ
เขาชื่ออะไร
ลานุญา
มาเที่ยว
อันนี้อันนี้จะถ่ายรูปตู้ใครอันนี้เป็นตู้ค่ะเปิดได้ทุกตู้
อันนี้ใครสุพนัท
สุภชัย
มาเรียก
นี่ค่ะ
มีแป้งด้วย
เป็นล็อกเกอร์พี่เขา นี่ ค่ะ นี่ค่ะพูดอย่างนั้นได้มีกล้องวงจรปิดนะ ไป
คน
ได้ได้อ่ะถ่าย ครับถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายรูปด้วยเอ๋ นี่ค่ะพี่ทิวถ่ายรูปกับใครนะ อันนี้ถ่ายรูปกับใคร อันนี้ครับนี่อ๋อข้างหลังอ๋อโอเคถ่ายรูปกันหน่อย นี่ นี่คือล็อกเกอร์ค่ะล็อกเกอร์ของพี่ๆนักกีฬา ไหนครับ เออไม่เห็นแล้วของพี่ๆไหน อ๋อมีสติ๊กเกอร์อ๋อตอนพี่เขาเด็กๆไง ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเราย่าเราย่าตอนเราย่าเด็กๆอย่าจับของพี่เขาเพราะเพราะว่าพี่เขายังใช้อยู่ลูก ใช่ครับวางไว้วันนี้พี่เขาไม่มาเอาวางไว้อย่าไปจับ อ่ะวางไว้ครับ
แต่ผู้ใหญ่ชอบรัก
เออเอาวางไว้ปิดค่อยๆปิดค่อยๆเดี๋ยวโอเคค่ะ นี่เป็นล็อกเกอร์
เราไปดูสนาม
ไปเราไปดูสนามกัน นะครับ
โอ้
นักกีฬาจะนั่งแถวเดินมาตรงนี้นะคะ
ลงสนาม
นี่สนามเวลาพี่ๆออกจากออกจากล็อกเกอร์ห้องแต่งตัวแล้วก็จะมาที่สนาม โอ้ ถ่ายมุมไหนอะ
ไฮไลท์ที่เคบินนะคะ
ว้าว
ขึ้นนั่งได้เลยเดินขึ้นด้านบนได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ เอาขึ้นทางไหนหรือจะขึ้นทางไหนนี่เหรอ
ใหญ่
ถ่ายถ่ายมุมไหนถึงจะได้ ถ่ายมุมไหนถึงจะได้ทั้งสนามคะมุมนี้
เอาวายตรงกลางก็ได้ค่ะแล้ววายเก็บ
ตรงกลางอะคะ อ๋อ
แล้วก็ขึ้นไปด้านบน
โอเค ค่ะ
แล้วก็เอาวายเก็บแต่ถ้าอยากให้สวยก็ถ่ายซ้ายขวามันจะไม่ย้อน
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นไปนั่งที่นั่งลุงเนวิน
<laughs>
เออมาแล้วไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นที่นั่งลุงเนวินอ่ะ ดูแต่ในทีวีสวัสดีครับ อยู่นี่นะครับ ไม่ขึ้นเหยียบหญ้านะคะลูกค้านี่ตัวนี้
เอ้ยค่ะ โอเค
ตัวนี้ตัวนี้
นี่ตัวนี้เหรอคะตัวแรกนี่ตัวแรกเลย
เดินขึ้นไปกลางๆพี่
ที่นั่งของลุงเนวิน <laughs> เอานิวนั่ง
กลางฝั่งนี้ค่ะยิ่งกลางยิ่งแพ้งนะ
ได ฮะ ลุงเนวินก็คือเจ้าของสนามนี่ไง
เก้าอี้ของลุงเลยนะ
เจ้าของสโมสรเนี่ยเจ้าของสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยลูก
ไปเลยค่ะ นะขึ้นนั่งได้หมดเลยเดินขึ้นด้านบนได้หมดต้นแบบการสร้างสนามได้มาจากเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นซ้ายค่ะขึ้นซ้ายไป
ไปทางโน้น ไป
ใช้เวลาก่อสร้างน้อยที่สุดในโลกเพียงแค่
คิวซ้าย
สองร้อยห้าสิบหก วัน
คิว
สองร้อยห้าสิบหกวันนะคะ
ถูกบันทึกลง World Record Guinness Book ว่าเป็นสโมสรที่สร้างเสร็จเร็วที่สุดในโลกจุได้ทั้งหมด
ไป
สามหมื่ สองพันหกร้อย คน สนามมีสี่ชั้นลูกค้าคนรวยนั่งข้างบนนะ เดินขึ้นไปดูได้ยิ่งสูงยิ่งหนาว
<laughs>
ห้องละเจ็ดแสนบาทนะคะ
โอ้
ต่ำๆยิ่งถูก
ในห้องกระจกกันเหรอคะ
ใช่ห้องกระจกแต่ห้ามเปิดเข้าไปลูกค้าขึ้นไปดูได้นะคะ
อ๋อ ห้องวี ไอ พี ค่ะ ครับผม
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ่าย
นี่ค่ะ ครับผม เขาเขายังไม่มีโปรแกรมแข่งแต่เขาก็จะมีแข่งเรื่อยๆครับช่วงนี้เขาอยู่สงกรานต์
เขาหยุดสงกรานต์
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบไม่ได้เขาห้ามเหยียบครับ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวดูหลายๆมุม
เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเพราะว่ามันไม่ใช่
ดูหลายๆมุม นี่ค่ะเป็นยังไงดมหญ้าดมหญ้าแล้วเป็นยังไง
ใช่มันเป็นเม็ดยาง เจ็บไหม
<laughs>
เจ็บอยู่บ่
ลองลองลอง
ไม่เจ็บนะลื่นดูวะไม่เจ็บเท่าไหร่ ถ้าเป็นหินกรวดตายแน่นอนนะคะถลอกแน่อันนี้เป็นเม็ดยางพารา
<laughs> อ๋อเม็ดยางเหมือนที่
ใช่มันจะ
มัน
ไม่เจ็บมาก
เม็ดยางเหมือนที่สนามไง สวยสวยไหมเป็นยังไงดมดูหญ้าก่อน ดมดูหญ้าก่อนดมดูหญ้าไป เฮ้ย ดมดูหญ้ากันหอมไหม เป็นไง ฮะ เก๋เปล่า โอ้วิวสวยครับผม นี่ไงพี่เตียวมา
ไปเดินหาวิธี
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่จะให้ถ่ายรูป
นะ เดินหาวิธีไหม
สวยมากคน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อยากมาดูไหมลูกอยากมาดูไหมสักแมตช์หนึ่ง อยากมาดูไหมสักแมตช์หนึ่ง อยากไหม
ยังไม่เคยดูบุรีรัมย์
เหรอ
เขาส่ง เขามาดูทุกแมตช์เลยเขาส่งใช่ป่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูมาเรียกพี่เที่ยวมา ในสตูดิโอนี่ค่ะ ได้กลิ่นได้กลิ่นหญ้าเรียบร้อย นะครับลูก
เรียกลูกบอลไง ได้ได้ได้
พามาถ่ายรูป
ค้าพอดีฉีดผิดอันนี้เป็น inversion ค่ะ
อ่ะ
เลือก background ก่อนว่าชอบอันไหนจะถ่ายครอบครัวและเขาเดี่ยวๆก็ได้ค่ะ
นี่ไงเที่ยวเราเที่ยว
มา
อะไรก็ได้
เอาครอบครัวก่อนนะ
พ่อกับแม่ยืนด้านหลังให้น้องยืนข้างหน้านะคะเข้ามาเลยค่ะ
แล้วลูกบอลล่ะลูก
ไม่ได้นะคะติดไม่ได้นะคะ
เป็นไม่ได้
ติดไม่ได้
เตะไม่ได้
มันเคยมีเด็กๆแล้วกระจกแตกเสียสิบเท่านะคะ
อ๋อ เสียสิบเท่าเลยนะเสียเป็นล้านเลยนะไป
ให้น้องให้พี่ยืนข้างหลังน้องยืนข้างหน้าเลยอ่าลูกครอบครัวไหมคะ
นี่
กล้องนี้นะพี่เดินหน้าขึ้นมาคนละครึ่งก้าวค่ะโอเคสวยกล้องนี้ค่ะเห็นมือหนูไหมตัวเล็กมือพี่นะ
นี่ นี่
ทุกคนยิ้มให้กล้องนี้นะ พร้อมแล้วนะมองพี่พร้อมมองกล้องยิ้มหวานนับสามสองหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ สองหนึ่ง ร้อยค่ะแล้วอีกหนึ่งครั้งเลือกเลย
ถ่ายรูปอยู่ค่ะ
มองกล้องนะเดี๋ยวพี่จะยกก่อน ยิ้มครับผมนับสามสองหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ
โอเค มาพ่อเก็บให้ลูกหน่อย
ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หน้าจอทีวีเลย